สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูต่ายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูต่ายจะมาทบทวนนะคะ เสริมประสบการณ์ให้เด็กๆนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังทำแบบฝึกหัดนะคะสเต็มตัวเรานะคะ เล่มสีฟ้านะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะเมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ววันนี้เราจะมาทำหน้านี้ด้วยกันค่ะ หน้า 31 นะคะ หน้า 31 นี่ วันนี้นะคะครูต่ายจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขตามรอยปะ จะมีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ เขาให้เรานับขนมลูกชุบนะคะ แล้วเขียนตัวเลขนะคะ เรามาดูรูปที่1เลยค่ะ ขนมลูกชุบรูปแอปเปิลนะคะ มีกี่อันนับค่ะ 1 ใช่ไหมคะ แอปเปิล1ผลแทนด้วยเลข1นะคะ เด็กๆเขียนตามรอยปะสวยๆเลยนะคะ เลข1 ลากตรงจิ้มตรงนี้ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมานะคะ เลข1ต่อไปค่ะ ลูกชุบสตรอเบอรี่กับแอปเปิลค่ะ นับค่ะ 1 2 2 ผลนะคะ แทนด้วยเลข2นะคะ โค้งหัวเป็ด ตัวเป็ด แล้วก็หางเป็ด เด็กๆเขียนเองเลยนะคะ เลข2นะคะ ต่อไปค่ะ นับค่ะ 1 2 3 ลูกชุบ3ผลนะคะ แทนด้วยเลข3ค่ะ นี่เลข3ปีกผีเสื้อนะคะ โค้ง1โค้ง2นี่คือเลข3ปีกผีเสื้อนะคะ ต่อไปค่ะ ขนมลูกชุบ รูปผลไม้มีอะไรบ้างนะนับดีกว่า 1 2 3 4 มีอยู่ทั้งหมด4ผลนะคะ เรามาเขียนเลข4กันค่ะ ขึ้นไป สไลเดอร์ แล้วก็เดินถอยหลังนะคะ นี่คือเลข4นะคะ สุดท้ายค่ะ ขนมลูกชุบนะคะ มีสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล มะม่วง แครอท แตงโม มีทั้งหมดกี่ผลนับค่ะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด5ใช่ไหมคะ และ5ผลก็ต้องแทนด้วยเลข5นะคะ เลข5เขียนง่ายค่ะดู เดินหลังคาก่อนนะคะ สร้างหลังคา สร้างเสาบ้าน แล้วก็สร้างห้องกว้างๆเลยนะคะ นี่คือเลข5ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ เลข1 เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ค่ะ เมื่อทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้านี้นะคะครูต่ายจะให้เด็กๆวาดรูปนะคะ สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ จะเป็นอะไรก็ได้ ผลไม้ที่ชอบก็ได้ ของเล่นที่ชอบก็ได้ สัตว์ที่ชอบก็ได้ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ตัวเองชอบก็ได้ เลือกมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ แล้ววาดให้ครูต่ายในนี้พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะ นอกเหนือจาก2หน้านี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ ให้เด็กๆเนี่ยย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดสเต็มตัวเด็กเล่มนี้เลยนะคะ หน้าไหนที่ยังไม่ได้ทำ ทำให้หมดเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะจบเล่มนี้แล้วนะคะ ทำหน้าที่เด็กๆยังไม่ได้ทำนะคะ ทำให้หมดทุกหน้าเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูต่ายจะนัดให้เด็กๆเอามาส่งให้คุณครูต่ายดูนะคะ เมื่อไหร่เดี๋ยวครูต่ายจะแจ้งไปนะจ๊ะ สำหรับเสริมประสบการณ์อาทิตย์นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ระบายสีสวยๆด้วยนะคะ